อันนี้เป็นเฮือนไจยะตระกูลนะครับ หรือว่าเป็นเฮือนบ้านใหม่ม่วงก๋อนต้นแบบที่ผมพูดถึงอยู่หลายครั้งนะครับ เฮือนหลังนี้เต้าที่ผมทราบมาแล้วก็ฮู้มาโดยตลอดครับว่า ตังเป็นน้องว่าตังลูกหลานของ ที่นี่เนาะ เปิ้นอยากจะทำให้กับพ่อแม่เนาะวันนี้ก็ปะกับท่านไม้พอดีครับ
ครับเจริญพร
เนาะวันนี้ท่านไม้ ครับผมขอท่านไม้เล่าถึงประวัติแล้วก็ต้องบอกว่าแรงบันดาลใจเนาะ
อ่า
ที่ปิกมาแปลงบ้านให้กับ ตังบุพการีอะครับ
ครับเฮือนไจยะตระกูลนี่อ่ามาจากอ่า
นี่นิมนต์ท่านปาชมหน่อยครับครับผม
บ้านโฮง
ครับผม
อ่าลูกบ้านโฮงมา
ครับ
เนื่องจากว่าอ่าไปหันเฮือนหลังนี้นี่มีความสวยสดงดงาม
ครับผม ครับผมครับ
แล้วก็มีความที่แปลกจากคนคือเฮือนหลังนี้จะมีเสาที่นับ
ครับผม ครับ
มีเสาถึงหกสิบห้าต้น
หกสิบห้าต้นนะครับ
อ่าใช่แล้วก็เลย
ก็เป็นเป็นเฮือนของถือว่าเป็นเฮือนของข้าบดีใหญ่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อหรือว่าอาจจะเป็นฝ่ายปกครองที่ใหญ่เป็นแคว้นเป็นอย่างมาก่อนครับลักษณะนี้ครับ
ใช่ เฮือนหลังนี้เป็นเฮือนของพ่อกางัวอ่าพ่อกางัวต่างแต่ก่อน
ครับครับ
ทีนี้อ่าลวงลูกหลานบ่อยากขาย ก็เลยมาปรึกษาเรา
กะอ๋อ ครับผม
ก็เลยได้ซื้อเอามา อนุรักษ์ที่บ้านใหม่ม่วงก๋อน
อ๋อครับครับ
อ่า อำเภอสันป่าตองเราเพื่อที่จะจะลงเพื่อลูกหลานก็ดีอ่าละอ่อนยุคใหม่ก็ดีได้รู้ได้หันว่าเออเฮือนแต่ก่อนสมัยเจี้ยนคุณพ่ออุ้ยแม่มอนเขาเป็นจะได้อ่าและก็เฮือนหลังนี้เป็นอ่าความคิดของ
ครับ
อ่าป้อไวแสนสี
พระแวนสีนี่เป็นเป็นตา
ใช่มันเป็นสลาเป็นตา
เป็นตาเนาะอ๋อตังตัง
อ่าเป็นตาแต่ก่อนตานี่เป็นสลาแต่ครอบครัวเราอ่าเป็นคนทุกข์เนาะอ่าก็อยากจะไปเนี่ยสลาที่บ้านหลายหลังแต่ว่าอยากจะมีอ่าไว้สักหลังหนึ่ง
ครับผม อ๋อ
อ่าก็เลยมีความคิดของเขาเออถ้าลูกก็ดีหลานก็นี่มีสตางค์เออป้อให้กึดเงินเออเอาไว้
เปิ้นเอ่ยตอนไหนครับตอนนั้นไปอยู่ตอนไหนครับที่เปิ้นเอ่ยอะ
อ๋อตอนนั้นเปิ้นอายุได้ประมาณอ่าเจ็ดสิบอ่าพอดีเปิ้นตายอายุแปดสิบอืม
อ๋อใช้เวลาสิบปีเนาะ
อ่าสิบปี
อ๋อ
สิบปีในกัน
เปิ้นเปิ้นเปิ้นตันได้ได้อยู่
เอาได้ได้อยู่ได้หัน
ได้หันได้ กะอ๋อ
วันที่เอาเปิ้นไปเมื่อปีที่แล้วอ่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับผม ครับที่เปิ้น
อ่า
ไปบนฟ้าเนาะ
ใช่ใช่หมายถึงว่าเอาเปิ้นไปหันก่อน
อ๋ออ๋อครับ
เมื่อไปหันเฮือนหลังนี้ในความเป็นศาลาอ่าช่างเดิม เปิ้นก็หันว่าโอ้เฮือนหลังนี้นี่มีความสวยสดงดงาม
อืม ครับ
อ่ามีความเป็นศิลปะล้านนาอ่าการเข้าไม้ก็ดีการเข้าลิ่มก็ดีการอ่าใส่อัน
อ่าอ่า อ่าอ่า
ก็ฮ้องว่าเออรางดินก็ดี
ลังลิน ครับ
อ่ามันดู ดูบ่เหมือนไผอ่าซึ่งว่ามีความแตกต่างจากเฮือนสันป่าตองเราก็เลยเออคิดว่าถ้าเราได้ยกมาแปลงบ้านเราเนี่ยจะเป็นเอ่อเฮือนหลังที่ หนึ่งเดียวเอ่อที่บ่เหมือนไผอ่า
ต้องต้องบอกกับท่านว่าเฮือนยองที่เหลืออยู่ในสัปปะตองนี่น้อยมากเนาะ
ใช่ใช่
อันอันนี้แล้วก็เป็นเฮือนยองที่สมศักดิ์ศรีเนาะจะจะจะมีจะมีลักษณะครับจะถ้าใครได้มาเห็นจะรู้ว่าที่โดยชัดเจนคือความแข็งแรงเนาะมั่นคงโดยเฉพาะเรื่องขนาดของเสาแล้วก็เปิ้นฮ้องว่าเต็มตาเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
หกสิบห้าต้นเนาะ
ใช่ใช่
โอ้
และ
แล้วระหว่างที่ทำล่ะท่านเป็นไงครับ
ตอนวางที่ทำตอนแรกก็มีอุปสรรคหน่อยหนึ่ง
อ๋อครับ
อ่าเนื่องจากว่าเราได้สลามาเปิ้นก็บ่ปอฮุงแต่เออแล้วเราก็เราตอนแรกเราอยู่บ้านโฮงเนาะเป็นเจ้าวาดอยู่วัดห้วยแทงพุริยันจะเดินทางก็ลำบากก็เลยปล่อยสลาเนี่ยไปปรากฏว่ามาพอมะรุนเอ่อทำงานบ่ค่อยโอเคเอ่อก็เลยเปลี่ยนสลาตอนนี้ก็เลยได้ในช่างใหญ่อ่าก็คือสลาจำเนียนอ่าจากบ้านหนองเต่าคำอำเภอสันป่าตองเขานี่
อืม อ๋อ ครับผม อืมอืมอืม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ่าได้ไปปรึกษากับอ่าท่าน พระครูวัดจุ้งเซล
ครับผม
เนื่องจากว่าเปิ้นได้ทำเฮือนโบราณเฮือนเจ้ายองเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ก็เลยได้แนะนำสลาจำเนียนคนนี้
อา
ได้มาสร้างห้างแปลงเฮือนหลังนี้
อา
ตอนนี้ใจเริ่มสร้างเมื่อวันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้
อือฮึ
คิดว่าสิ้นเดือนนี้เดือนกุมภานี้ก็น่าจะเสร็จ
ครับก็เฮาถ้ามาดูจนถึงวันนี้เนาะถือว่ารักษารูปแบบเดิมได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับนั่นนะครับ
เนาะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็พาชมพาชมท่านพาชมส่วนที่สำคัญเนาะผม
สำคัญ
ที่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 อ่าที่ที่ที่ท่านอ่าท่านท่านที่ท่านอยากให้เห็นครับ
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวดูดูห้องก่อน อย่างเฮือนปะกอนนี่
ครับ
คนว่าเฮือนป้อเฮือนแม่เนาะ
ครับ
เฮือนป้อเฮือนแม่ก็จะกว้างขวาง
อือฮึ
อย่างอย่างที่ลุงนี่ฮะเราจะแบ่งที่คุมธรณี
อะฮะ
คุมธรณีประตูเข้ามาตำแพงก็ดี
อืม อา
เฮือนป้อเฮือนแม่นี่อย่างใหญ่หน่อยอย่างหลังใหญ่เหลือเฮือนลูก
อา อืม
นี่เป็นเฮือนพ่อเฮือนแม่
เป็นห้องเนาะเป็นห้องสำหรับคนอย่างโดยทั่วไปแล้วก็ปกตินี่ก็ไอ้ฝั่งของเสาเอกจะอยู่ทางใดครับท่าน
ใช่ใช่ใช่ ฝั่งของเสาเอกนี่จะจะอยู่ทางนอกคุณที่ทางได้ขึ้นนะทางนอกคุณเดี๋ยวเอาไปของเฮือนเฮือนลูก
อ๋อ ได้ได้ ได้ได้
ห้องลูกลูกห้องลูก
จะเป็นสองห้องเนาะ
ครับอันนี้จะเป็นห้องลูกก็จะหลังจะมันน้อยหน่อยอ่า
อ่าฮะ
อันนี้เป็นห้องลูกจะหลังน้อยหน่อย
ก็มาน้อยนะครับถ้าสำหรับ <laughs> ครับก็จะคุ้นเคยครับเพราะว่าทางทางญาติผมก็เป็นคนยองเนาะแล้วก็จะมีกับความรู้สึกที่ดีแล้วก็ได้เห็นมาก่อนที่จะปรับปรุงครับแล้วก็ทำให้เป็นเหตุอันจะต้องปรับเพราะว่าสิ่งสำคัญที่อยากจะบอกกับพี่น้องในชุมชนเฮือนโบราณของเราว่าศาลาเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็ผมอู้เสมอว่าเฮือนเนี่ยเป็นเฮือนของทายาทของคนสืบเนาะกว่าที่จะได้มากว่าจะอย่างหลายอย่างเนาะกระบวนการเนี่ยถ้าไปถูกปรับโดยช่างที่มือบ่ถึงเนาะ
ครับ ใช่ใช่
ก็ก็จะมีปัญหาเพราะว่า
มีปัญหามาก
เสียเงินสองต่อเสียเงินต้องจ้างรื้อเนาะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วต้องมาจ้างแก้ไข
ใช่
ถึงสุดท้ายเต้าที่ทราบมาถึงที่สุดแล้วท่านก็พบว่าจะต้องมาอยู่ตึงวันเนาะต้องต้องมาดูเพราะว่า
ถูกต้องถูกต้อง ทุกวันนี้ก็มาควบคุม
เพราะว่า
เดินทางจากบ้านโฮง
เพราะว่ามันได้แปลงเตื้อเดียวนะเขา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 อู้ถึงจากบ้านโฮงมาที่นี่ตึงวันเลยอะแล้วก็
ใช่ใช่ ครับ อันนี้เป็นจุดไคลแม็กซ์อันใหม่ที่เราชอบมากตอนนี้
ครับผม อืม
เมื่อเราไปหันเฮือนหลังนี้ก็ตรงเนี้ยเป็น
อืม
เป็นตัวฮับหน้าเลย
ใจใจ
เราก็เลยหันว่าเออหน้าการฉลุก็ดีของคนสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะบ่เต้าคนบ่เดียวบ่เนียบแต่มันมีกลิ่นไอความเป็นสลาของดั้งเดิมของเอ่อคนยองบ้านโฮ่งตัวเออ
ใจ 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 อืม อืม แล้วก็ถ้าในความหมายในความงดงามในเชิงศิลปะเนาะมันเป็นที่สำคัญเป็นจุดถ้าเป็นอันเนี้ยเนี่ยมันจะตรงตรงสื่อตรงประตูตั้งหน้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วก็เจ้ามันจะยืนเขาจะเห็นว่าสัดส่วนนี้เนี่ยเขาจะรู้ว่าเจ้าของหมวกมันจะเป็นไปตามเจ้าเนาะบังเอิญท่านก็เป็นตัวใหญ่เป็นคนสูงใหญ่ตัวเนาะก็จะเห็นว่าหมวกเนี่ยพอดีกับท่านเพราะว่า
ใช่ใช่ ใช่ ถูก ใช่ ถูกต้อง
เขาเขาจะดูว่าจะสูงนะครับเพราะว่าเจ้าของเฮือนแต่เดิมมันเพิ่งก็เป็นคนสูงใช่ใช่เพื่อจะยืนตัดนี่เนาะ
เพราะคนแต่ก่อน ก็จะมือหรอก เออ ก็จะมือกลางไว้ พอไปกัน
อ่าพอไปเนาะมันเหมือนเอิ้นตั้งเนาะใครไปใครมานี่เนาะครับแล้วก็ก้อยขึ้นมาคันไดตังเพเนาะแล้วก็อันนี้เป็นห้องเป็น
เออแม่นแม่นแม่น ใช่ แต่อันนี้เป็นเสาเอกอ่านี่นี่เสาเอกด้านนี้
ที่นะครับ เนี่ย นี่คือเสาเอกนี่คือเสาเอกครับ
อืม เสาเอก
อืม
ที่ท่านตั้งไว้ แต่ท่านก็มีการสลับเสา
ครับ
เอาเสาใหญ่มาไว้ตั้งหน้า
อืม
เอาเสาน้อยมาไว้ตั้งหลัง
อืม
แต่เฮือนหลังเนี่ยท่านบอกเลยว่าท่านท่านก็เสริม เสริมเพื่อมัน
สำนองจานเนาะ
ใช่ใช่ตรงจานอ่าแล้วก็มุกหน้า
อืม
มุกหน้ามุกหน้าตรงนี้ เนื่องจากว่าแต่ก่อนคันไดเนี่ยมันตรงมาอย่างเดียว
อืมอืม
แล้วมันมีลูกเล่น
อืม
ท่านก็เลยต่อมุกหน้า เนื่องจากท่านไปหันเฮือนที่บ้านต้นแหน
อ๋อ
อ่าเฮือนป้อนาน
ป้าด่านทิมมันก็
อ่าป้อนานทีม
อ๋อป้าด่านทิม
อ่าซึ่งเป็นเป็นเฮือนเฮือนไอดอลละเฮือนนะเออในการแนวคิด
อ่า ก็ก็อย่างอย่างที่บอกกับท่านครับว่าเฮือนตั้งแต่โบราณมาเนี่ยจะถูกย้ายเป็น สองสามครั้งเนาะแล้วก็จะมาถูกปรับเพื่อพอดีกับพื้นที่เนาะอย่างอย่างที่เห็นว่าหลังนี้ทุกคนก็จะมามองเห็นว่าที่มาขยายเพราะจะมีพื้นที่ใช้สอยเพิ่มขึ้นแล้วก็ที่สำคัญตรงบันไดทุกคนเห็นเหมือนกันว่าบ่ใครเปียฝนนี้เนาะ
ใช่ใช่
<laughs> แล้วพออี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ทั้งมันลงงามและลงตัวเนาะ
ใช่ เนี่ยถ้าจะนำเสนอตอนนี้
นี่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 
อันนี้ท่านต่อต่อออกมา
อ่าตรงนี้อ่ะอยากอยากฟังครับตรงนี้ครับครับผม
ต่อออกมาเป็นจานแต่ตรงนี้ก็จะแปลงฝาไหลสมมติอ่าแปลงฝาไหล
อ่า
เออบางร้านอาหารนั่นก็แปลงเป็นหูเป็นไม้เก่าแต่บางคนเออ
เออเนี่ยเนี่ยต้องไปป้าป้าไปดูใกล้ๆเออเขาเขาต้องปล่อยไปธรรมชาติอย่างอี้นะ
เออยังแปลงหูอย่าง เออแม่น เออ ใช่ใช่เขาไปเอากลิ่นอายของมันเอออย่างที่อัน
เออ
อ่าพวกหลวงโลดพูดแต่ก่อนว่าเออคนชอบแต่ก่อนเนี่ยคนหุงเอาไม้ที่เป็นหูเนี่ยไปไว้ที่อันโรงครัว
ใจใจเออเอออธิบายต่อเออเออ
เออเป็นกุศโลบายอย่างเอาควรออกหูนี่เหรอเออแต่เขาตรงวันนี้เขามีวิธีอย่างไม้มันมางามเขาไว้ตั้งหลังอ่าไม้งามเขาไว้ตั้งหน้า
ใจใจ เออ ใจใจ มันเป็นกุศโลบายของศาลาโบราณความว่านอกจากเพิ่นเป็นศาลาแล้วเพิ่นจะมีกระบวนการสื่อสารทำให้แบบว่า
ใช่ใช่
เป็นที่ยอมรับได้เนาะแล้วก็จะเห็นประโยชน์ของของธรรมชาติไหมต้องมีแตกพ่องอะไรอย่างเพราะครับมันจะเต้ากันเปรียบได้เพราะฉะนั้นไม้ในส่วนนี้จะถูกจัดมาไว้ด้านหลังเนาะและเป็นประโยชน์ด้วยว่า
ครับ ครับ แม่
เวลา อย่างที่เห็นอะถ้าท่านน้อยๆท่านอาจจะเคยเห็นเวลาเปิ้น เปิ้นเปิ้นทำในครัวไฟอะเนาะควันมันออกตามช่องเนี่ยเออมันก็เป็นภาพที่น่าจดจำนะ
ครับ แม่นแม่นครับ ใช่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  เนี่ยก็เลยพยายามทำให้มันเป็นที่อนุรักษ์อย่างน้อยก็อยากจะให้ลูกหลานเฮาคนยุคใหม่เอ่อซึ่งอย่างตัวเฮาเนี่ยก็เป็นคนยุคใหม่เออในการสร้างบ้านนี่บางคนมาถามว่าถามท่านไม้แปลงบ้านนึกว่าท่านไม้นี่อายุนักแล้วเออบางคนมาถามว่าเออไอ้อย่างก็กี่แล
อ่าฮะอ่าฮะ
เออ
ไอเบิร์ดไอเบิร์ดไอเบิร์ดอ่าฮะ
ไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดก็นึกว่าเอาไปเอามาเออไอ้เบิร์ดก็เป็นหลานเขาเป็นหลานไอ้เบิร์ด
ก็ท่านเหมือนท่านแจ้งไปนะท่านก็ยังเคยเป็นนักเรียนของท่านสมัครมูลประการเนาะท่านรองผอเนาะแต่ส่วนตัวที่เอามาเนี่ยถือว่าท่านในในเพศของ
ครับ ใช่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 
เนาะเป็นเป็นเป็นในในในส่วนของพระเนาะซึ่งมาทำให้กับบุพการีเนาะแล้วก็ที่ตัวอย่างหนึ่งเนี่ยมันได้ประโยชน์ไปในเรื่องของชมชุมชนและการศึกษาเนาะอยาก
ครับ ใช่ใช่
อยากให้ท่านฝากเนาะฝากในฐานะเป็นตัวแทนหนึ่งจะหนึ่งในความรู้สึกเนาะแล้วก็โดยเจตนาจริงๆแล้วก็ มันจะเป็นผลอย่างใดนี่ก็เป็นเรื่องไปข้างหน้าเนาะอยากอยากอยากฟังความเห็นของท่านนะครับ
อย่างส่วนตัวเราแล้วเนี่ยก็อยากจะ ฝากให้ยังอ่าละอ่อนยุคใหม่ก็ดีหรือว่านักศึกษาอ่ารุ่นใหม่ก็ดีว่าอยากจะให้อนุรักษ์อ่าอยากจะให้ก็คือว่าของเก่าเนี่ยอ่าก็เอาของใหม่มาละ
ครับ
อ่าให้มันอยู่ในการลงตัวกันอย่างการสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ยอย่างเขาแปลงบ้านนี้ขึ้นมาเนี่ย ซึ่งเขามีจิตวิญญาณอ่าบ้านไม้เนี่ยยิ่งเก่าเนี่ยเมินไปเมินไปก็ยิ่งมีคุณค่าอ่ายิ่งสีมันจะมองอะไรก็ตามมันเหมือนบ้านปูนบ้านปูนเนี่ยมองไปมันก็ดูหมางามอ่าดูโทรมแต่บ้านไม้อ่ะมันมีคุณค่าของมันเพราะนั้น
อืม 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 อืม
เราได้สร้างบ้านอ่าที่เก่าแล้วก็เอาขึ้นมาแปลงใหม่ก็เหมือนกับเราจุบชีวิตพ่ออุ้ยแม่หม่อนเราอ่าจุบชีวิตคนเฒ่าเราอ่าที่เปิ้นอ่าอายุนักไปแล้วเนี่ยอ่าได้มีหนุ่มขึ้นอ่าหนุ่มขึ้นแต่แต่ในความของเราก็คือว่าเราสร้างบ้านขึ้นมาด้วยอ่าประโยชน์หลายๆอย่างเออหนึ่งการอยู่เนี่ยอ่าการอยู่อย่างสมัยเมื่ออ่าป้อวัยแสนสีมีชีวิตอยู่เปิ้นก็บอกว่าเออลูกเขยป้อเนี่ยอยากจะสร้างบ้านเนี่ยบ่เก่าเนี่ยเอาไว้เพื่อมันมีคนมาแอวป้อก็จะนั่งพอนั่งอันบอกเปิ้นบรรยายเปิ้น
อืม อืมอืมอืม ครับ โอ
เออ้สมัยเมื่อป้อเป็นศาลาเออ
เสียดายเนาะโอ้ เออเนาะ
การเข้าไม้เป็นอย่างไรเออการแปลงไฟอะไรการแปลงอะไรอย่างเอ่อในการปูแป้นปูอย่างเนี้ยเอ่ออธิบายได้เนี่ยการปกเสาตะกอนเปิ้นใจอย่างหยัง
อืม อืม อืม
เออบ่ได้ใจรถเคนแต่ก่อนนี้ใจไม้ช่วยกันเบงกาเออเปิ้นก็ช่วยกัน
อืมอืมอืม
อย่างเฮือนหลังนี้นี่เรามีความภาคภูมิใจมากเอ่อมากที่สุดเลยเออมากที่สุดเพราะว่ามันมาจากจิตวิญญาณของพ่อวัยแสนศรีตัวเอง
ครับ ครับผม ครับ
และจิตวิญญาณของเราที่เรามีความอนุรักษ์และห่วงแหนอ่าศิลปวัฒนธรรมอ่าที่จะให้มันอยู่คู่กับแผ่นดินไทยเราและเอาที่สำคัญนั้นเฮือนหลังนี้เนี่ยได้มาอยู่ที่บ้านโฮงเราอ่าซึ่งว่าบ้านโฮงเนี่ยมันก็จะยุบไปแล้วมันหัวเตไปแล้วมันจะขายไปเป็นชิ้นเป็นชิ้นปรากฏว่าเนี่ยเราเนี่ยอ่าอาจจะมี บุญสมพันธ์กับอันเฮือนหลังนี้อ่าก็ว่าได้
ครับ ใช่ครับมีโอกาสครับ
ก็เลยได้ยกมาไว้ที่สันอำเภอสันป่าตอง เอ่อเอามานี่ยากลำบากเอ่อเพราะว่าการขนไม้เนาะเอ่อมันก็ลำบากแต่เฮาเนี่ยก็บ่ดีมีมีผู้ใหญ่ช่วยเอ่อในการขนเข้ามาอ่าแปลงนี่ตัวนั้นก็เลยอยากจะบอกว่าเอ่อเฮือนหลังนี้จะเป็นเฮือนอนุรักษ์อ่าเฮือนล้านนาอ่าแห่งหลังหนึ่งของอำเภอสันป่าตอง
ใช่
อาตมาคิดว่าเอ่อเฮือนหลังนี้คือมีเอกลักษณ์คือมีเสาเอ่อที่หนักที่สุดในอำเภอสันป่าตองคือหกสิบห้าต้น
อืม ครับ
แล้วก็มีเป็นหลังที่ใหญ่อ่าสูงใหญ่อ่าเหมือนกับอ่าคนอ่าที่มี
รูปร่างใหญ่
อ่ารูปร่างใหญ่อ่าดูดีแข็งแรงใช่ใช่
แข็งแรงแล้วก็สมส่วนตัวเองอา
นั่นก็ขอฝากอ่ายังอ่าคนรุ่นใหม่ตัวว่าอ่าเราควรที่จะอนุรักษ์ของเก่าถึงแม้ของเก่าอาจจะไม่มีค่าในสายตาเราแต่ความจิตวิญญาณของคนเฒ่าคนแก่สิ่งเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่ต้องอนุรักษ์และหวงแหนสืบต่อไปครับ
ครับผม เราก็นมัสการท่านนะครับ แล้วก็จะขออนุญาตท่านต่อไปเพื่อจะได้เป็นครั้งต่อ ๆ ไปจนกว่าจะเสร็จสิ้นเนาะ ก็คงจะเสร็จสิ้นแหมบ่กี่ครั้งเนี่ยเนาะ
ครับสวัสดีครับ
จะได้เห็นมาครับผมครับผม
ครับ
นมัสการครับ